สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการถอนเงินจากแอป TikTok ของแอดนะคะ ครั้งที่ เก้า แล้วนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าแอปนี้ยังถอนเงินได้จริงไหม ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะเวลานี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยงคืน ห้า นาทีแล้วนะคะ ทางแอป TikTok เขาก็จะรีเซ็ตระบบนะคะ สมาชิกที่จะทำการถอนเงินนะคะ ก็สามารถถอนเงินได้เลยนะ หลังเที่ยงคืนก็ ก็แอดก็จะถอนเงินทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าเวลานี้คนถอนน้อยแล้วก็การถอนนี้เงินก็เข้าทันทีนะคะสำหรับการถอนนี้แอดจะเลือกถอนเข้า True Money Wallet นะ เพราะว่ามันเข้าทันทีนะ ไม่ต้องรอหลายวันเหมือนพร้อมเพย์หรือธนาคารนะ การถอนเงินนะก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นแต้มสะสมของเราเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินนะคะ ที่เขาเปรียบเทียบเป็นเงินบาทให้เราแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปคิดเรื่องการแลกแต้มเองนะคะ ดังนั้นถ้าตรงนี้ถึงยอดก็สามารถที่จะกดถอนเข้าไปเลยนะ อันนี้แอดสามารถที่จะถอนเงินได้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะ เพราะว่าแอดได้ทำกิจกรรมสำเร็จแล้วนั่นเอง กิจกรรมนี้หมายถึงอะไร ตรงนี้นะคะ แอดทำกิจกรรมพิเศษสำเร็จก็คือภารกิจที่หนึ่งกับภารกิจที่สองนะ แอดก็ได้รับเงิน สี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะคะการถอนก็เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ สามช่องทางนะ ก็คือเข้า True Money Wallet พร้อมเพย์ แล้วก็โอนโดยตรงเข้าธนาคารนะ True Money Wallet ปกติแล้วก็จะเข้าทันทีนะ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ปัญหาอะไรก็คือเราใส่เบอร์ True Money ผิดอย่างเงี้ย ก็เขาก็ไม่สามารถที่จะโอนเงินให้เราได้นะ สองก็คือ True Money ของเราน่ะยังใช้งานปกติไหม และได้ทำการยืนยันตัวตนกับทางแอปไหมนะคะ อันนี้แอป True Money Wallet ของแอดก็ได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะคะ การถอนเข้าพร้อมเพย์นะคะ การถอนเข้าพร้อมเพย์นี้ ทางแอปเขาแจ้งว่ารอ เจ็ดถึงสิบ วันนะ ถ้าถอนเข้าธนาคารนะคะ ก็รอ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะ ช้าสุดก็คือ เจ็ด วันนะคะสำหรับการถอนเข้าธนาคารนะ คลิปที่ผ่านมาแอดก็ได้สอนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการเชื่อมบัญชี True Money Wallet หรือว่าพร้อมเพย์หรือว่าธนาคารนะ สมาชิกก็สามารถที่จะย้อนเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ส่วนรายละเอียดด้านล่างนี้นะคะ ประวัติการทำรายการ ก็จะเป็นในส่วนนี้ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย บาทนะ หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านนี้นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านแต้มนี้ เขาก็จะเป็นรางวัลพิเศษนะคะ เงินรางวัลพิเศษ ในส่วนตรงนี้มันคนละกิจกรรมกับข้างบนนี้นะคะ สมาชิกอย่าจำสับสนนะ หนึ่งพัน ตรงนี้นะคะ หนึ่งพัน ตรงนี้หรือบางคนจะได้บวก สองร้อย เพิ่มนะคะ สมาชิกฟังนะคะ คือเราเชิญเพื่อนครั้งแรกเนี่ย จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะ บางคนก็ได้ หกสิบ นะคะ การเชิญเพื่อนเราจะไม่ได้ หนึ่งพัน ทีเดียวนะคะ จะไม่ได้ หนึ่งพัน ทีเดียวนะ ดังนั้นสมาชิกที่แนะนำเพื่อนได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนั้น เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่ากิจกรรมตรงนี้เขามีเงื่อนไขนะคะ กิจกรรมตรงนี้เขามีเงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขยังไง เลื่อนมาดูข้างล่างนี้นะคะ เห็นไหม เพื่อนที่เราเชิญนี้นะคะ เขาต้องทำการเข้าระบบแล้วก็ดูคลิปวิดีโอเข้าใช้งานติดต่อกัน สิบสี่ วัน เราถึงจะได้เห็นไหมคะ เก้าร้อย บาท ถ้าคิดเป็นเงินนะก็ เก้าร้อย บาท ในข้อตกลงเขาก็บอกไว้อยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ รางวัลจากการเชิญเพื่อนนะ จะได้แบบเต็มๆเลยนะคะ ก็คือเพื่อนที่เราเชิญต้องเข้าใช้งานครบ สิบสี่ วันนะ แต่ถ้าเพื่อนที่เราเชิญครบ สาม วันก็ได้นะ แต่ก็คือจะได้แค่ สิบ บาทนั่นเองนะ ถ้าครบ เจ็ด วันก็จะได้ ยี่สิบ แต่ได้เยอะๆสุดเลยก็คือเพื่อนที่เราแนะนำอ่ะใช้งานครบ สิบสี่ วันนะคะ เราก็จะได้ เก้าร้อย บาทเลยไปฟรีๆเลยนะคะ เงื่อนไขมันเป็นแบบนี้นะ ดังนั้นสมาชิกที่ทำกำลังทำกิจกรรมตรงนี้อยู่นะคะ ก็เข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะคะว่าไอ้ตัว หนึ่งพัน เนี่ยเราจะไม่ได้รับทันทีนะ เพื่อนที่เราเชิญต้องเข้าใช้งานครบ สิบสี่ วันนะ เราถึงจะได้แต้ม อ่า แอดอธิบายในส่วนนี้ไปแล้วก็ไปดูการถอนเงินดีกว่าเนาะ วันนี้แอดจะเลือกถอนเข้า True Money Wallet นะ แต่ก่อนจะถอน แอดจะพาสมาชิกเข้าไปดู True Money Wallet ของแอดก่อนถอนนะคะว่า แอดมีเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ อ่า อันนี้แอดเหลือเงินไว้นะคะ สองร้อยบาทนะคะ สมาชิกดูไว้นะคะ สองร้อย นะ ก่อนที่แอดจะถอนนะ และเรามาดูกันว่าเงินจะเข้าเร็วไหม แอดก็จะเลือกถอนหมดเลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะ จากนั้นก็กดคำว่าถอนเลย อันนี้แอดก็เลือกไว้นะคะ เข้า True Money Wallet หรือถ้าใครอยากจะเพิ่มช่องทางก็เพิ่มได้เลยนะ การเชื่อมบัญชีนะคะ หนึ่งเบอร์ True Money Wallet หนึ่งบัญชี TikTok นะคะ สมาชิกอย่าเชื่อมเยอะนะ เดี๋ยวทางแอปเขาจะตรวจสอบแล้วเขาจะไม่จ่ายเงินเรานะคะ หนึ่งเบอร์ True Money Wallet ต่อหนึ่งบัญชี TikTok นะ พร้อมเพย์ก็เช่นกันนะคะ ธนาคารก็เช่นกันนะ อย่าเชื่อมหลายบัญชีนะคะ อ่า จากนั้นก็กดคำว่าถอนตอนนี้ค่ะ แอดเลือกเข้า True Money Wallet จากนั้นก็ทำการยืนยันการถอนนะ ข้อมูลตรงนี้สมาชิกอ่านให้ดีๆนะ ถ้าใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง ถ้าการทำธุรกรรมถูกปฏิเสธนะ เขาจะไม่รับผิดชอบใดๆนะ ถ้าเราใส่เบอร์ True Money ผิด และทำการถอนสำเร็จแต่มันไปเข้าเบอร์คนอื่น เพราะว่าเราตั้งค่าผิดนั้น เขาจะไม่รับผิดชอบนะคะ ก็เท่ากับว่าเราเสียเงินไปฟรีๆเลยนะ ดังนั้นการเชื่อมบัญชีหรือว่าการตั้งค่าต่างๆ สมาชิกก็ตรวจสอบเบอร์ให้มั่นใจค่อยกดบันทึกนะคะ อ่า กดยืนยันการถอนไปเลยค่ะ หลังจากการถอนแล้วทางแอปเขาก็จะขึ้นให้แบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วถอนเข้า True Money Wallet ก็เข้าทันทีนะ เหมือนที่แอดเคยถอนทุกวัน ก็กดคำว่ากลับนะคะ ยอดเงินก็จะโดนหักออกไปนะคะ เห็นไหมคะ หลังจากที่เราถอนไปทั้งหมดแล้ว ช่องการถอนจะถูกรีเซ็ตใหม่ ดังนั้นถ้าเราอยากจะถอนเงินได้ทั้งหมด เราต้องทำกิจกรรมให้สำเร็จนะ ก็กดย้อนกลับไป ยอดเงินก็จะโดนหักออกนะคะ ก็จะเหลืออยู่ หนึ่งบาทนั่นเอง แอดก็ต้องเริ่มสะสมใหม่นะ ถ้าวันไหนแอดทำกิจ ทำกิจกรรมไม่สำเร็จนะ แอดก็จะถอนได้สูงสุดแค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะ สมาชิกคนไหนที่ถอนได้สูงสุดแค่หนึ่งร้อยยี่สิบก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเราทำภารกิจไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้แอดจะพาไปดูที่บัญชี True Money Wallet ของแอดนะว่าเงินที่แอดถอนไปเมื่อกี้อ่ะเข้าหรือยังนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เงินที่แอดถอนเข้าไปเมื่อกี้นะคะ ก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นยอดรวมที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าแอปนี้ก็ยังถอนเงินได้รวดเร็วเหมือนเดิมนะคะ แอดเลือกถอนช่วงเวลาเที่ยงคืนนะคะ หลังเที่ยงคืนนะ อาจจะเที่ยงคืนหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเวลานี้คนจะถอนน้อยและแอดก็ถอนให้สมาชิกดูทุกคลิปเลย ก่อนถอนแล้วก็หลังถอนว่าเงินเข้าทันทีไหมนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ มายืนยันกับสมาชิกทุกคนนะคะว่าแอป TikTok นี้เขายังจ่ายเงินปกติอยู่นะ แอดถอนเข้า True Money Wallet เงินก็เข้าทันทีนะสำหรับการเชิญเพื่อนนะคะ สมาชิกก็สามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้เลยนะ แต่ถ้าใครกดเข้าไปคำว่าเชิญแล้วมันเด้งออกนะคะ สมาชิกลอง เปลี่ยนเครื่องลงชื่อเข้าใช้นะคะ ลองเปลี่ยนเครื่องดูว่า มันจะเด้งเหมือนเดิมไหม เพราะบางทีก็อาจจะเป็นที่โทรศัพท์ของเรานะ ก็ให้กดคัดลอกตรงนี้นะคะ ส่งให้เพื่อนของเรานะ จากนั้นให้เพื่อนที่เราเชิญนั้นคัดลอกลิงก์อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome นะ หลังจากที่เปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนของเรากดดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะคะ อย่าไปที่ Play Store เลยนะ ต้องกดผ่านลิงก์เราเท่านั้นนะ พอกดแล้วนะคะ แอปก็จะพาเราไปที่ Play Store นะ จากนั้นก็ให้เพื่อนที่เราเชิญนะทำการติดตั้งแอปให้สำเร็จ แล้วก็สมัคร TikTok ให้เรียบร้อยนะคะ กดยอมรับ แล้วก็เวลาสมัครให้ตั้งค่าอายุมากกว่า สิบแปด ปีนะ กดยอมรับข้อตกลงทั้งหมด ถ้าเพื่อนที่เราเชิญทำสำเร็จนะคะ ก็คือสมัครสำเร็จนั่นเอง ก็จะมีชื่อขึ้นอยู่แบบนี้นะคะ จะมีชื่อขึ้นนะ เราสามารถเช็ครายชื่อเพื่อนที่เราเชิญสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะ ก็ดูด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็กดดูเพิ่มเติมไปเลยนะ ดังนั้นการเชิญเพื่อนไม่ใช่ว่าเราจะได้ทุกคนนะ บางคนก็ใส่รหัสไม่ได้นะคะ ถ้าใส่รหัสไม่ได้นะ ก็แอดขอแนะนำว่าให้สมาชิกที่เราเชิญนั้นดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์เรานะ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นฉ้อโกงบ่อยๆแล้ว กลัวทางแอปเขาจะตรวจสอบและเราจะไม่ได้เงินนะ ดังนั้น ถ้าเราใส่รหัสเชิญไม่ได้เพื่อที่จะได้เงิน สี่สิบห้าสิบ บาท เราก็ไม่ต้องใส่เนาะ เพราะแอดก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันนะ แอดก็ไม่ได้เอาเงินในส่วนนั้น เพราะว่าแอดอาศัยแนะนำสมาชิกแล้วก็ให้สมาชิกดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของแอดเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ สมาชิกคนไหนที่เข้ามาใหม่นะ และอยากจะลองเล่นแอปนี้นะคะ เพราะว่ามันได้เงินจากการแนะนำเพื่อนด้วย สมาชิกก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ โอเค ส่วนสมาชิกคนไหนที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลย ส่วนสมาชิกใหม่ที่มีคำถามก็สามารถที่จะเลื่อนดูคลิปด้านล่างนะคะ เพราะว่าแอดได้แปะลิงก์ไว้แล้ว เพราะว่าคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากบางทีแอดก็ตอบไม่ทั่วถึงเนาะ ถ้าใครมีคำถามใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ใหม่ได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ซ้อน แอดจะไม่เห็นคอมเมนต์ของสมาชิกนะคะ ดังนั้นการคอมเมนต์ให้เป็นคอมเมนต์ของตัวเองนะคะ อย่าไปคอมเมนต์ซ้อนนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ